วัสดีค่ะเพื่อนๆ เฮาก็จองคลินิกไว้แต่เช้าเนาะ ก็กินยาลัดไว้หั้นละ เพราะว่าบ่รู้เด้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นแหน่ ย้านเจ้าของเจ็บหั้นนะเวลาไปตรวจ ก็ได้คิวตั้งแต่เช้าๆเลยล่ะ เพราะว่าเฮาก็มีประวัติเนาะ โทรไปหาห้องฉุกเฉินไว้แล้ว เขาก็เลยโทรไปประสานกันเนาะ ไปหาหมอคลินิกเกี่ยวกับกระดูกนี่ล่ะ เขาเจ้าย้านเฮาเป็นกระดูกร้าวบ่ รึกระดูกหักอิหยังจั่งซั้นหั้นนะ เฮาก็พอแต่ว่าไปแล้วก็ไปฮอดเนาะ ถอดออกเบิด ของขลังมีหยังหั้นนะ <laughs> ก็ท่องไว้หั้นล่ะค่ะ ท่องไว้เนาะ กายไม่ใช่เรา กายไม่ใช่เราอยู่หั้นแหล้ว มันก็สมกับคำว่ากายไม่ใช่เราอยู่เด้ พอแต่ว่าเข้าไปในห้องแม่นบ่ หมอเด้อ คุณหมอค่ะ คุณหมอ กายไม่ใช่เรา เว้ย ถูกจับหักแขน <laughs> หักมาข้างหน้าแหน่ หักลงข้างหลังแหน่ จับยกขึ้นเทิงๆแหน่ โอ้ย ฮ้องลั่นห้อง สมกับที่ว่ากายไม่ใช่เราอยู่ <laughs> โอ้ย หักหน้าหักหลังอยู่หั่นล่ะ เฮารอฮ้องฮ่า ฮ้องว่า โอ๊ย เจ็บๆๆๆๆ หั้นเนาะ จนพยาบาลได้แล่นมาเบิ่งนะ บัดนี้หมอก็สงสัย ไปๆ ฟ้าวเอามันเข้าห้องเอกซเรย์ว่าซั่น ถ่ายรูปมาเบิ่งดู คือสิมาฮ้องคักแท้เนาะ หมอบอกกับพยาบาล พอแต่ว่าเฮาเปิดประตูมาจากห้องตรวจเท่านั้นล่ะ คนน่ะบักเต็มหนึ่งอยู่ทางหน้าห้องตรวจ ตอนเข้าบ่มีคนเด้ ตอนออกคนมาเนาะ เขาเจ้าเหลียวเบิ่งเฮา เขาเจ้าหัวเราะว่าซั่น แบบได้ยินเสียงเฮากับหมอคุยกันหั้นนะ โอ้ย นางนี่ก็สงสัยเป็นหนักหั้นดอก <laughs> แต่อยากหัวอยู่ยังว่า เฮาหั้นบ่ พอแต่ออกมาเห็นคนน่ะหลายๆหั้นนะ เฮาฟ้าวจับหน้า ลืมโต มันว่าอุ่นใจว่า โอ้ย ไคอยู่ตั๊วนี่ หน้ากากไว้สองชั้นเนาะ คือสิบ่มีไผจำได้ <laughs> แต่อยากอาย มันเจ็บเนาะ <laughs> ก็ฮ้องว่าซั่นนะ มื้อนี้พอแต่ว่าเอกซเรย์ออกมาแล้ว แล้ว ดีใจอยู่ กระดูกบ่เป็นหยังว่าซั่น เป็นหยังมาเจ็บแท้คุณหมอเนาะ เอ็นอักเสบว่าซั่น เพิ่นก็เลยจ่ายยามาให้ เป็นอันแผ่นแปะหั้นล่ะ แผ่นเย็นเนาะ แปะ เพิ่นบอกว่าให้แปะเย็นไว้เด้อ มันจั่งลดอาการอักเสบ แล้วก็ได้ยามากินนำเนาะ แล้วก็พยายามยืดเส้นเด้อ คันซั้นมันสิเป็นไหล่ติด เพิ่นว่าจั่งซี้ เจ็บปานใดก็ต้องทนเอาเด้อเนาะ หากแต่ว่าเฮ็ดได้ที่แบบเจ้าของเฮ็ดได้ อย่าฝืน เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ อย่าสุพึ่งไปแบกอิหยังหนักๆล่ะว่าซั่น ก็นี่ล่ะ โอ้ย แต่อยากอายเขายังว่า โชคดีใส่ผ้า ใส่อันนั้นหน้ากากอนามัยหั้นนะ ใส่แมสเนาะ ใส่แมสไว้สองชั้น <laughs> ยังแต่แว่นตาดำ <laughs> เสียดายนะ สิเอาแว่นตาดำไปนำเว้ย ดีตั๊วเนี่ยเนาะ ย้านเขาจำได้ว่าอีนางนี่ล่ะฮ้องลั่นโรงพยาบาล <laughs> ตลกอีหลีเด้จั่งว่า อันนี้ก็เป็นหม่องไปเอายาเนาะ โรง อันคล้ายๆกับว่าเภสัชหั้นล่ะ มันสิมีอันหม่องจ่ายยาอีกหม่องหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ก็ไปเอายาแล้ว นางก็ยังคิดอยากหัวอยู่ แต่ว่าก็สังเกตอยู่เด้ ตอนหมอเพิ่นดึงยืดแขนออกหั้นน่ะ มันเจ็บอยู่หั้น แต่ว่าตอนหมอปล่อยหั้น มีแฮง มีแฮง เบาแวงโลด เฮาเลยคิดว่า โอ้ คันยืดเส้นนี่ มันสิเบา เพราะว่าตอนหมอดึงแขนเฮาหั้นน่ะ เอ้า มันก็เจ็บอยู่ แต่พอหมอปล่อยนี่เบาแวง แวง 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 เย็นจ้อยๆเลยแหม หาแต่ยอมรับเด้อ ยอมรับอีหลี ว่าเจ็บ หมอตรวจเจ็บ เจ็บ โอ้ จั่งซี้บ่ เฮาสิกินยาแก้ปวดลัดไว้จักกำหนึ่ง <laughs> กำมือหนึ่ง <laughs> โอ๊ย กินไป 2 เม็ดหนึ่ง ฮู้จั่งซี้สิหอบใส่ปากจักกำมือหนึ่ง <laughs> โอ๊ย แค่นี้แหละเด้อค่ะเด้อ ไคอยู่ค่ะ บ่ได้เป็นอยู่กระดูก อันเอ็นมันอักเสบแฮง ก็นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้เป็นหลาย ยังมีหน้าไปถามหมออยู่เด้ว่า เอ้า หมอบ่มียาฉีดบ่ <laughs> หมอหัว ลาวว่า สิฉีดเฮ็ดหยัง ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ ว่าซั่น <laughs> ไปกายบริหารก็พอแล้ว <laughs> คันแม่นอยู่ไทยเฮาฮ้องปานนั้น เฮาก็สิถูกตบหัวถิ่มอยู่ <laughs> โอ๊ย มันเจ็บเนาะ ก็ยังว่ากายไม่ใช่เรา หมอท่องเด้อ บ่แม่นเฮาท่อง <laughs> ตลกแฮงยังว่า เฮ้ยเอ้ย นี่ล่ะค่ะ ดีใจว่าแม่นหยังดอก เพราะว่ากระดูกบ่เป็นหยัง เส้นเอ็นก็บ่ได้ฉีกขาดเนาะ แค่กายบริหาร ก็ทนเอาแหน่ ประมาณหมอบอกจักเดือนบ่ฮู้ 2-3 เดือนนี่ล่ะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นว่าซั่น อดเอาแหน่ ช่วงเดือนแรกก็สิทรมานเนาะ ธรรมดา เดือน 2 เดือน 3 ก็สิเบาขึ้นหั้นล่ะว่าซั่น หมอเพิ่นก็เว้าจั่งซี้เนาะ พอมีแฮงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> บ๊ายบาย